สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยไทยเจ็ดสีแข่งขันกันที่สนามมวยห้องส่งช่องเจ็ดสี เริ่มแข่งขันกันในเวลา บ่ายสองครึ่งและก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่องเจ็ดสีในเวลาบ่ายสองครึ่งเช่นกันนะครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดอยากลุ้นอยากเชียร์มวยไทยเจ็ดสีและก็รายการอื่นทุกวันทุกเวทีสามารถไปลุ้นไปเชียร์ได้กับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับสปอนเซอร์ใจดีของเรามวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดมวยพักยกราคาสนามเลทเปิดในเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกต้องมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยมีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แฟนมวยทุกท่านทุกคนทุกสิ้นเดือนนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดมวยไทยเจ็ดสีครับสอนธนงรถสวยจ่าเจตเจนกับจีรวัตรสราชภูมิพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์คู่นี้เป็นการรีแมตช์แก้มือกันสอนธนงเคยแพ้มา สอนธนงนักมวยโคราชซ้อมที่ทีเคยุทธนาอายุ สิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเหลี่ยมเชิงจัดจ้านอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในมีขวางหน้าแทงมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนเพชรน้ำทิพย์บังมัดคลองตันในศึกท่อน้ำไทยต่อยหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับแล้วก็ต่อยกับยอดเปรมชัยเกียรติประภาสนะครับ คู่ชกโดนไล่ลงในยกที่สี่ที่ศึกท่อน้ำไทยส่วนคู่ชกครับจิรวัฒน์สราชภูมิ มวยสุรินทร์ซ้อมสราชภูมิอายุ สิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นมวยขวาประเภทเข่าในล็อกลัดเด้งตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดตลอดมีหมัดมีศอกเสริม แต่ว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดแพ้น็อกยกสามยอดกันช้างนครศรีในศึกเกียรติเพชรแล้วก็แพ้คะแนนมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันในศึกมวยไทยเจ็ดสีสำหรับคู่นี้มุมมองผมชอบที่สอนธนงรถสวยจ่าเจตนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่าและก็หลังๆนะครับ ฟอร์มดีกว่าน่าจะล้างแค้นเอาชนะจิรวัฒน์สราชภูมิไปได้ครับ คู่ที่สองเป็นกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับชัดชายน้อยลักกี้บันเทิงดาวรุ่งฟอร์มสุดจากสงขลาซ้อมเกียรติเพชรอายุ สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับช่วงหลังสดมากชนะมาต่อเนื่องเป็นประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องตีขวาต่อยขวาแรงในปั้มตีดีหมัดคมศอกคมลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดชนะคะแนนฮาดิสสจิตสนองชาติในศึกมวยไทยเจ็ดสีชนะคะแนนขุนโด่งสเสลักในศึกมวยไทยเจ็ดสีส่วนคู่ชกครับ ฉลามเพชรสราชภูมิมวยหนองคายซ้อมสราชภูมิรุ่นพี่อายุ ยี่สิบสอง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูปร่างโครงสร้างดีเป็นมวย อาวุธครบเครื่องนะครับเดินเตะขวาต่อยขวาแรงวงในปั้มตีดีหมัดศอกนะครับคมอาวุธหนักแรงแล้วก็ฟอร์มสดด้วยล่าสุดชนะคะแนนสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงค์ยี่สิบสามมีนาหกแปด อ่าแล้วก็ชนะน็อกยกห้าเพชรหัวหินเทพภาคินในศึกเกียรติเพชรแล้วก็ชนะคะแนนเพิ่งเจิ้งเพชรพรหมคุณมวยไทยนะครับสำหรับคู่นี้ทัศนมุมมองผมชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงจะชนะฉลามเพชรสราชภูมิ แล้วก็คู่สามครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เวนอมลักกี้บันเทิงเจียนกับพรวิเศษสโชคมีชัยเวนอมนะครับนักมวยเจ้าบ้านมวยสงขลาอายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเกียรติเพชรเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีดักเตะซ้ายดักต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมวงในขวางแทงดีปั้มตีแข็งแรงแต่ว่าเป็นหมัดศอกคมนะครับแต่ว่าเป็นประเภทที่ ไม่ค่อยขยันออกอาวุธนะครับหลังๆเนี่ยต่อยทีไรแฟนมวยชอบบ่นล่าสุดชนะน็อกยกสามเพชรลุงแสนวีวินยิมในศึกมวยไทยเจ็ดสีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ แล้วก็ชนะน็อกยกสามนะครับ ออกแพ้น็อกยกสามทีเด็ดช้างนครศรีในศึกมวยไทยเจ็ดสีต่อยหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ส่วนคู่ชกพรวิเศษสโชคมีชัย นักมวยจากสุราษฎร์อายุ ยี่สิบ เท่ากันสูง หนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรซ้อมสโชคมีชัยเป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีมีทุกลูกนะครับดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมวงในขวางแทงดี วงในขวางแทงดีนะครับหมัดศอกคมฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะน็อกยกสี่สายเพชรสอดำเนินในศึกท่อน้ำไทยชนะน็อกยกหนึ่งทอมมี่คาร์เตอร์ในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับคู่นี้มุมมองผมชอบที่พรวิเศษสโชคมีชัยหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดี จะชนะพรวิเศษสโชคมีชัยครับแล้วก็คู่เอกสัปดาห์นี้นะครับสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินเจอกันอีกครั้งกับสิงห์สโชคมีชัยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ สิทธิศักดิ์นะครับนักมวยสงขลาอายุยี่สิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซ้อมสิงห์มาวินช่วงหลังฟอร์มดีนะครับเป็นประเภทมวยเข่าดุดันแข็งแรงเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวนะครับสู้ดีมีฮึดตลอดล่าสุดชนะคะแนนสิงห์สโชคมีชัยที่สุราษฎร์ แล้วก็แพ้คะแนนเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ในศึกเกียรติเพชร ส่วนคู่ชกคู่ปรับเก่าสิงห์สโชคมีชัยมวยสุราษฎร์อายุยี่สิบเอ็ดสุราษฎร์เจ็ดสิบซ้อมสโชคมีชัยเป็นมวยขวานะครับประเภทเดินได้ถอยเป็นมีทุกลูกมีนอกมีในนะครับหมัดศอกคมแต่ว่าช่วงหลังฟอร์ม down นะครับสี่ไฟหลังแพ้รวดเลยล่าสุดก็แพ้คะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินที่สุราษฎร์แล้วก็แพ้คะแนนสมิงแดงวันของโอมที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนฉมวกเพชรเอสสันป่าตองที่ช่องเจ็ดสี คู่นี้นะครับไฟก่อนนะครับสิงห์ออกนำไปก่อนแล้วก็สิทธิศักดิ์มาแซงช่วงท้ายมุมมองผมคู่นี้ก็ชอบที่สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินเหมือนเดิมนะครับหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีสู้มีฮึดตลอดจะย้ำแค้นชนะสิงห์สโชคมีชัยไปได้อีกครั้งครับสามตัวคัดสามตัวชอบศึกมวยไทยเจ็ดสีชอบที่สอนธนงรถสวยจ่าเจตนะครับตัวแรกตัวสองชอบที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงตัวสามชอบที่พรวิเศษสโชคมีชัยขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดติดตามด้วยสวัสดีครับ